สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ รองเท้านาลีกำลังงามเลยครับ อันนี้จะเป็นสายข้างสั้นนะครับ สายข้างสั้น ข้างสั้นป่าเนาะกำลังออกดอกนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับคุณผู้ชม อยากได้อะไรก็โทรมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้นี้ ช่วงนี้สายข้างสั้นกำลังออกดอกนะครับ วิดีโอที่แล้ว เอามาขายแค่สามไม้ <laughs> มีแต่คนอยากได้ครับ <laughs> อันนี้ก็สวยครับ สูตรคลาสสิกนะ กำลังออกดอกเหมือนกัน อันนี้จะเป็นพิงค์สปอตนะครับ ลูกผสมระหว่างตอติเลกับสายข้างสั้น ดอกสีชมพูนะคุณผู้ชม หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ กระเช้าละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นชุดสายข้างสั้นนิ้วมือเหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่ว่าทรงมันจะไม่ค่อยเป็นระเบียบ เพราะว่าผมมัดใส่ขอนไม้ไว้เนาะ อาจจะไม่เป็นกอนะครับ กำลังแตกหน่อสวยงามเลยคุณผู้ชม อันนี้ก็ถึงจะเป็นต้นเล็กก็สีดอกคือดำปีเลยคุณผู้ชม มันจะเข้มขนาดไหน กำลังออกดอกนะครับ ช่วงนี้นะสายข้างสั้น อันนี้ก็เป็นข้างสั้นนิ้วมือแบบทรงตั้งนิดนึงนะครับ ขอนค่อนข้างใหญ่แต่ว่าดอกดอกเพิ่งจะเริ่มแตกออกมานะครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงแล้ว ส่วนชุดนี้ก็จะไม้ใหญ่นิดนึง งามเด้คุณผู้ชม ลำที่จะให้ดอกนี่คืออย่างกับงาช้างนะครับ <laughs> เวอร์แบบว่างาช้าง <laughs> อันนี้ปลูกติดแผ่นไม้ไว้แล้วนะคะ อายุการเลี้ยงหนึ่งปี เป็นพันธุ์แท้นะคุณ คุณลูกค้าไม่ใช่พันธุ์ผสม อันนี้ก็สวยครับ ดอกก็เริ่มจะบานแล้วนะครับ สวยงามเชียว ไม้ใหญ่ๆแบบนี้ก็จะราคาค่อนข้างแพงนะคุณผู้ชม สี่ห้าร้อยนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ใช้ได้ครับ ดูดอก ยังกับพริกแดงจินดาคุณผู้ชม ปลูกติดแผ่นไม้สักแล้วนะครับ สายข้างสั้นวงจรชีวิตเขาจะทิ้งใบทั้งหมดนะครับ แล้วออกดอกเนาะ เขาจะไม่ออกดอกแซมใบเหมือนกล้วยไม้พันธุ์อื่นๆ อย่างคำผักปาบเนี่ยจะ จะ มีดอกแซมใบ แต่ถ้าเป็นตระกูลเอื้องสายแล้วจะทิ้งใบทั้งหมดนะครับ คุณผู้ชมเขา เขาจะไม่มีใบนะครับ หลายท่านเลี้ยงแล้วก็ เอ่อ เห็นใบร่วงก็นึกว่าเขาจะตาย ยังไม่ตายนะครับคุณผู้ชม เป็นวงจรชีวิตเขาเป็นแบบนี้นะครับ สนใจไหมไหนก็แคปจอมาได้เลยนะครับ หรือไม่ก็โทรมาเลย ไล่มาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุดนี้มันก็จะเป็นจำปาน่านนะครับ คือใบมันไม่สวยเลยคุณผู้ชม มันไม่มีใบเลยครับ แต่ว่าเขาให้ดอกเนาะ ผมก็จะชำใส่ ตะกร้าไว้นะครับ แต่ว่ามันก็มีดอกนะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อออกมาใหม่ ขอคนที่รับได้นะครับ ขอคนที่รับได้เนาะ เขาไม่ตาย ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นจำปาน่านกอนะคุณผู้ชมกำลังออกดอกเลยครับ ตรงปลายนี่คือแบบว่ามีแต่ตาดอกทั้งนั้นเลย ใบจะไม่สวยนะครับ แต่ว่าเขาให้ดอกเพราะว่าฤดูกาลให้ดอกเข้ามาถึงแล้วนี่คุณผู้ชมออกทุกก้านเลยครับ เซตนี้จะเป็นไม้กอนะครับ ไม้กอราคาก็จะค่อนข้างสูง จำปาเป็นพืชที่หายากนะครับ ไม่ค่อยมีขายนะครับ เป็นพืชหายากจริงๆ ไม้กอก็ราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะ เขากำลังออกดอกเลยนะครับ มีแค่สี่ตะกร้าเองนะ อยากได้ก็ทักไลน์มานะครับ สอบถามพูดคุยไม่ซื้อไม่หา ไม่เป็นไรครับ ถามเฉยๆก็ยินดีแล้วครับ อ่า ชุดนี้จะเป็นคำผักปาบครับคุณผู้ชม กำลังออกดอกเต็มเลยครับ นี่คือก้านดอกนะครับ ที่แหลมๆยื่นออกมานี่เนาะ ใบเป็นสีออกแดงๆอมชมพูนะครับคุณผู้ชม เอาไปแขวนได้เลยรอชมดอกนะครับ คำผักปาบจะเป็นพืชที่แบบว่า ออกดอกแซมใบครับคุณผู้ชมใบเขาจะไม่ร่วงนะ เขาจะออกดอกมาพร้อมใบเลย ดอกสีเหลือง ตาข้างในออกสีดำๆนะครับ ก็มีหลายไม้อยู่นะคุณผู้ชม หนึ่งไม้ก็จะมีสามลำสี่ลำ อันนี้ยิ่งงามเลยคุณผู้ชม ใบยังกับตะขาบนะ <laughs> กำลังออกดอกทุกก้านเลยนะครับ ซอกใบเป็นสีแบบว่าแดงๆ โอ้โห น่าเลี้ยงมากเลยครับ อันนี้ก็ปลูกใส่แผ่นไม้ไปแล้วนะครับ พร้อมแขวนนะคุณผู้ชม อยากได้ไม้ไหนก็ ทักไลน์มาสอบถามนะครับ คุณลูกค้าสอบถามบอกราคาก็บอกไปไม่หมด เพราะว่าวิดีโอนี้มัน ค่อนข้างที่จะยาว อันนี้ก็เป็นไม้เท้าฤาษีนะครับ กำลังแตกหน่อใหม่สมบูรณ์เลยบ้านใครที่กระรอกเยอะๆไม่แนะนำไม่ซื้อนะครับ อาจจะถูกกัดกินได้ อันนี้เป็นไม้เท้าฤาษีพักเลี้ยงกำลังแตกหน่อใหม่สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็มีอยู่ สองสาม กระถางกันนะ อันนี้ก็ใช้ได้ครับ ราคาย่อมเยา สองร้อยห้าสิบ บาท ไอ้ที่สองหน่อก็จะประมาณ ก็จะแพงหน่อย ไม้กอก็จะค่อนข้างหายากไงครับ อย่างอันนี้นะครับ สองหน่อเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ช่วยซื้อช่วยอุดหนุนมาโดยตลอดนะครับ อันนี้เป็นฟ้ามุ้ยป่านะครับ มีต้นเดียวเนาะ ก็ไม่งามเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทคุณผู้ชมมีต้นเดียว อยากได้ก็สั่ง สั่งได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ เสิร์ชเข้าไปใน Facebook เลยคุณผู้ชมร้านขายกล้วยไม้เนี่ย ก็มีคนติดตามอยู่หมื่นกว่าคนอยู่นะ แฟนเพจนี้สร้างมานาน นานกว่า YouTube อีกครับ <laughs> เข้าไปกดติดตามกด Subscribe กดกดกดมีลงรูปกล้วยไม้สวยๆ สินค้าสวยๆ มากมายนะครับ แอบได้บ๊วยสดมาวันนี้จะไปดองเหล้าซะหน่อย <laughs> หนึ่งปีจะได้กินเห็นใน YouTube เขาทำกัน วิดีโอนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ